สวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะผมนะเป็นเกมที่ผมซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับผมนะเพื่อนๆวันนี้เราจะเป็นบุคคลนะ จะเป็นสายปั๊มปั่นไฟนะเพื่อนๆ นี่ เราจะดูว่าพวกมันจะตกแฟนหรือไม่นะครับผมนะจากฆาตกร ตัวลายๆนะผมนะตัวร้าย มันน่ากลัวใช่ไหมทุกคน แล้วผม วันนี้ผมจะเดินเป็นคนเล็กหรือเปล่า มีคนเอานี้มาด้วยวะ เยลโล่ มาแล้วครับผม ไม่ได้ลงคลิปอะไรวันแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ลงเลย มีปัญหา มาแล้วผมเพื่อนๆมันน่ากลัวใช่ไหมล่ะเพื่อนๆมาถึงก็ได้ปั่นไฟเลยนะจะปั่นไฟก่อนนะ มาดิเพื่อนกำลังจะมาปั่นไฟด้วยกัน3 คนเลยเว้ย เป็นเมียครับเพื่อน วันนี้เราจะได้ออกตัวหรือเปล่า เราจะโดนแขวนมัน จะวิ่งทำไมล่ะเพื่อน รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างมันกำลังมา มาแล้วผมมันเล่นเพื่อนอยู่นะครับประมาณนี้ เราก็วิ่งครับผมวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อนโดนแล้วครับหนึ่ง ก็เป็น7โดนแล้วครับผม มันเป็นฟรีนะ ก็ปั่นไปก่อนครับปั่นชิวๆไปครับผม ปั่นไปก็บอกเอาคะแนนเนาะ ก็จะรีเล้งแล้วนี่ ได้ข่าวว่าเขาจะรีเล้งอยู่ โดนแล้วหนึ่ง โดนกับดักครับผม ไม่ตายสิเพื่อน โดนแล้วล้มแล้วหนึ่ง ตอนนี้เพื่อนไม่จะโดนผิด โดนแล้ว มันจะเสร็จแล้วดิ มันจะเสร็จแล้วดิมันจะเสร็จแล้วดิ รู้สึกมันจะมาที่ผมนะ ไปแล้วกูใส่เอ้ยอย่าครับ ไม่โอ้โหมันไม่รู้ดิดูดิเพื่อนมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ ไม่รู้ ก็ได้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  หนีไปเพื่อนหนีไป หนีไป แล้วผมก็ปั่นไฟต่อครับผมแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มันเดินมาแล้วมันเดินมันเดินมาแล้ว มันเดิน มาทางนี้ ไปทางโน้นแล้วครับ แล้วก็เสร็จไหมเสร็จไหม เสร็จแล้วพี่แก้ไวเลยเคพี่แก้ไวเลยถือชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว จะจุกยากที่หมายดูดิ รอดนะครับผมเพื่อน เพื่อนจ๋าเพื่อนอยู่หน่อยเพื่อน โอ้โหเพื่อนจะวิ่งไปไหน อยู่หน่อยอยู่หน่อยสวย เกือบไม่รอดนะผมนะ โดนมาหนึ่งตีเกือบตายครับผม เพื่อนเดินไปอีกแล้วเหรอวะเฮ้ย ทำไมคุณคิง ชื่ออะไรวะคิงอะไรวะอ่านไม่ออกขอโทษได้ผม ขอโทษได้ครับผมนะ จะเป็นไฟในเนี้ยไม่มีใช่ปะ เราไม่ใช่เพื่อนวะ นั่นน่ะมีคนเฝ้าอยู่นะ สวยไปเจ้าได้หนึ่งนะ รู้สึกว่าในโกดังตรงนี้เพื่อนปั่นไฟไปแล้วนะ แต่ฆาตกรอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ วิ่งต่อครับผม ดูดิมมากับดับไฟอ่ะ เพื่อนฟันมาแล้วลอยฟันมา ปัญญาแล้วครับ จังหวะนี้ เพื่อนรีเลือดกันเสร็จแล้ว มันจะมาทางนี้ไหมนะ รู้สึกได้มันกำลังจะมา มันกำลังจะมามันกำลังจะมา ไอ้ฆาตกรชั่วร้าย เพื่อนโดนยิงแล้วครับผม รีบปั่นอย่างไวเลยรีบปั่นอย่างไวแล้วไปช่วยเพื่อน ปั่นอย่างไวเลยครับผม จะได้มันกำลังจะมาทางนี้ ใช่ปะ ชิบหายแล้วผมผิดพลาดแล้วผมนะ มันจะมาไหม มันน่าจะไม่มา ไม่แน่ผมว่าโอเคมาแล้วกระตุก สวยเพื่อนสวย เพื่อนโดนแล้วหนึ่งนะ เพื่อนรอแป๊บนะผมเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนแป๊บนึง ขอปลดอันนี้แป๊บนึงนะผมเพื่อน ปั่นอีกหนึ่งอันนะตอนนี้เราต้องมาช่วยเพื่อนกันนะ ไหนวะ มันกำลังมา มันไปทางนั้นแหละ อุ้ย อยู่หน้ากูเลยโอเคปั่นไฟดิเพื่อนสวย ปั่นไฟหนึ่งนะปั่นไฟตรงนั้นหนึ่งนะเราว่ามันเปิดตัวเลยนะ โอ้ไม่ได้ดิมันต้องไปช่วยเพื่อนก่อนลืมไป ผมฆาตกรจะไล่ไปตอนไปนั้นไปนะ ผมใช้จังหวะนี้แหละในการช่วยเพื่อนนะผม อุ้ยเหี้ยกูว่าแล้ว ใครก็ได้จะเข้าที เจ็บเลยครับผม ผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ สวย มันมาตอนนี้ละมันมาละมันมาละ เชี่ย ผมต้องหนีไปก่อนนะผม มาละมันมาละมันมาละ เราต้องไปหาที่เพื่อนปั่นไฟตั้งไว้นะ ไม่รอดแล้วผมมาทางตัน ใครก็ได้จะฆ่าทีเพื่อน ผิดพลาดนะผมผิดพลาดเอง มาทางตันนะเพื่อนๆ ใครก็ได้จะช่วยฆ่าที จะกดอันนี้รอไหมนะกดยิงไว้นะเพื่อนกำลังมาละ สวยเพื่อนสวย ผมกำลังยิงได้เกือบครึ่งแล้วนะ ครึ่งแล้วโอเคเพื่อนมาละ ชี้เลยยืเลย เยี่ยไว้เลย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  ผมกำลังจะมาเยี่ยไว้เลย ไปเร็วๆเพื่อน ชิบหายแล้วแล้ว โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหไปสิ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ไม่เห็นนะไม่เห็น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  โอ้โหเย้ยแม่ง อีกแล้วอ่ะ ดูดิเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนมีไฟฉายไหมเพื่อนไฟฉายไฟฉายเพื่อนไฟฉาย โอ้โหโดนแฟน มันเป็นอะไรมันแฟนครั้งแรกเนาะ ปั่นไปเพื่อนปั่นไปนั่นไปปั่นไปเสร็จปั่นไปเสร็จดี โอ้ไม่ใช่เพื่อนเปิด ไปข้างล่างจะเสร็จแล้วตรงนี้นะ ดูเป็นเฝ้าดิมันไม่วางกับดักไว้ตรงนี้ วิ่งมาดิเพื่อนเร็วๆมาเร็ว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 มา มาแล้วมันมาแล้วไม่ต้องไอ้ อย่าเพื่อนอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวกูตาย มันก็เอากูเหมือนเดิมอ่ะมึงจะช่วยกูทำไม สวยเพื่อนสวยขอบคุณมาก ต้องไปกลับไปที่เดิมอ่ะเพราะว่ามันจะ ตอนนี้เพื่อนได้รอบไปแล้วเราต้องไปปั่นไฟมันยังไม่เสร็จ โอ้โหมันก็มาแฝงตรงนี้เนาะ สวย เราต้องไปเปิดประตูรอเพื่อน ตัวนี้ตัวละครผมมันเป็นตัวที่แบบว่าวิ่งช้ามาก ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับเพื่อนๆดูฆาตกรไปทางด้านโน้นแล้วนะ เพื่อนมาด้านนี้หมดเลยอ่ะ มีเพื่อนหนึ่งคนต้องไปช่วยอยู่ แต่ผมต้องไปรอ support คนอีกคนนะ เพราะว่ามีคนเปิดประตูแล้วหนึ่ง ต้องให้คนล่อแล้วก็ อีกคนก็ไปช่วยได้อะ พอเดินได้อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ใช่ปะ ใช่ไปที่ฝั่งนั้น ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูอีกแล้วเหรอวะเฮ้ย กูไม่เห็นมันอ่ะโอ้โหดูไม่เห็นนะครับเพื่อนๆมันวางว่ะ มันจะฆ่าเหรอวะเนี่ย ดูด้านอีกฝั่งน้องมันเปิดแล้วเลย เพื่อนหนีหมดเลยว่ะทิ้งกูเหรอวะเพื่อนอย่าทิ้งกูดิเพื่อน โอ้โหนิดเดียว จะเกี่ยวตรงนี้อีกแล้วอ่ะ รอบที่สองแล้วเว้ย รอบสองแล้วเว้ยเพื่อน เพื่อนต้องช่วยกูนะเพื่อน สเปคบารัวๆอะไรแค่สเปคบารัวๆสเปคบารัวอย่ากูเพื่อนมาเร็วๆเพื่อนเร็วๆ ว่ากูตายแน่เลยครับผม โอ้มึงก็ช่วยกูอีกแล้วนะแล้วก็มันก็ว่ากูมันจะมาที่กูเนี่ย เพื่อนตายต้องวิ่งออกประตูละ โอ้โหไม่รอดว่ะ วิ่งเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจข้าแล้วเพื่อน กูวิ่งเลยกู วิ่งเลยข้างในอ่ะ ไม่รอดแล้วว่ะกูตายอ่ะ โอ้โหตายครับผมไม่รอดว่ะ ตัวนี้เป็นแบบว่า ไม่ค่อยเร็วนะไม่ค่อยเร็วนะครับผม แต่ไปดูเพื่อนอีกสองคนนะครับว่าเขาจะ อะไรไงเขาจะวิ่งออกไหมนะ เดี๋ยวนะครับผม ต้องวิ่งออกแล้วเพื่อนเลย อ่ะสบายแล้ว โอเคชนะแล้วครับผมนะเพื่อนก็ชนะไปแล้ว เล้งก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับผมเล้ง16 วันนี้ผมโอ้โหได้คะแนน 17,000 ก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับผมนะเพื่อนนะครับผมนะเพราะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเด้อแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายเด้อ